สวัสดีครับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1นะครับในคาบนี้นะครับเราจะพูดถึงเรื่องของเล่นของใช้นะครับในเรื่องที่2กันนะครับก่อนอื่นนะครับนักเรียนก็ มารู้ในเรื่องของของเล่นและของใช้นะครับเนื่องจากคาบที่แล้วก็เรียนรู้กันมาแล้วคืออะไรทีนี้ก็ลองมาฝึกอ่านกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คำว่าของเล่นนะครับก็จะอ่านว่าขอองอของ รอเอนอเลนเลนไม้เอกเล่นนะครับลูกต่อมาของใช้นะครับก็อ่านว่าของใช้สะกดคำว่าขอองอของชอไอชัยชัยไม้โทใช้ครับนักเรียนทีนี้มาทบทวนนะครับความรู้นะครับที่เราได้เรียนกันมาก่อนหน้านี้ก็คือรูปที่วาดเป็นของเล่นหรือของใช้เพราะเหตุใดนะครับนักเรียนก็จะเห็นในรูปของรถนั่นเองนะครับรูปรถก็จะเป็นของเล่นนะครับเพราะนำมาเล่นให้ความเพลิดเพลินนะครับให้ความเพลิดเพลินแก่เรานั่นเองต่อมารูปวาดเป็นของเล่นหรือของใช้เพราะอะไรนะครับอันนี้ก็เป็นรูปของแก้วน้ำนะครับเป็นของใช้เพราะนำมาใช้ประโยชน์ในการใส่น้ำนั่นเองนะครับนักเรียนก็เป็นของใช้นะครับทีนี้มาดูนะครับคำถามชวนคิดนะครับเขาบอกว่าของเล่นบางอย่างจะ นำไปเป็นของใช้ได้หรือไม่เพราะเหตุใดนะครับนักเรียนลองคิดดูว่าของเล่นบางอย่างเนี่ยจะนำไปเป็นของใช้ได้หรือไม่เพราะเหตุใดนะครับมาดูกิจกรรมที่1ของเล่นของใช้รอบตัวเรามีอะไรบ้างนะครับนักเรียนก็คือระบุ ว่าสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัว นะคะเป็นของเล่นหรือของใช้นั่นเองนะครับนักเรียนจัดกลุ่มให้หน่อย ของเล่นบางอย่างจะนำไปเป็นของใช้ได้หรือไม่เพราะเหตุใดมาดูกันเขาบอกว่าสิ่งของบางอย่างอาจเป็นของเล่นหรือของใช้ขึ้นอยู่ว่า นำสิ่งของเหล่านั้นมาใช้เล่นหรือนำมาใช้ประโยชน์อื่นๆจากการเล่นนั่นเองนะครับต่อมา ของเล่นบางอย่างจะนำไปใช้เป็นของใช้หรือเป็นของเล่นได้หรือไม่เอามาดูเช่นนะคะเมื่อกี้ก็พูดไปแล้วเช่น ดินน้ำมันถ้าเรานำมาใช้ประโยชน์นอกจากของเล่นเช่นนำมาอุดรูรั่วนะครับ ของภาชนะดินน้ำมันจะเป็นของใช้ทันทีแสดงว่าของเล่นบางอย่างเราก็สามารถนำมาเป็นของใช้ก็ได้นั่นเองนะครับนักเรียนต่อมา มาดูกิจกรรมที่นักเรียนจะต้องทำกันในคาบนี้นะครับ เตรียมสมุดวิชาวิทยาศาสตร์นะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ ข้อที่ 1 จะถามว่าสิ่งของข้อใดเป็นของเล่น ให้นักเรียนยกชื่อที่เป็นของเล่นมา 3 อย่าง แล้วเขียนลงในสมุดครับนักเรียน อันนี้ข้อที่ 1 นะครับ เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่ง สิ่งของใดเป็นของเล่นนะครับ ยกตัวอย่างมา 3 อย่าง เขียนมาเลย ต่อมาสิ่งของใดเป็นของใช้ อันนี้ก็ยกตัวอย่างมาอีก 3 อย่างที่เป็นของใช้นะครับครูเท้าความไปก่อน ของเล่นก็ได้แก่พวกตุ๊กตาพวกหุ่นยนต์ตัวต่อต่างๆนะครับ ของใช้ก็จะได้แก่หม้อกระทะตะหลิวพวกนี้นะครับ ที่เป็นของใช้นะครับ ต่อมา ข้อต่อมาข้อที่ 3 ของเล่นและของใช้แตกต่างกันอย่างไรนะครับ ก็มาเติมเขาบอกว่าของเล่นเป็นของที่ใช้เล่นเพื่ออะไรตอบมา ส่วนของใช้เป็นของที่นำมาใช้เพื่ออะไรตอบมานะครับ อันนี้นักเรียนก็ได้เรียนมาแล้วนะครับ ทีนี้เอาข้อที่ 4 นะครับ จากกิจกรรมที่จะรูปสิ่งของต่างๆ ความเพลิดเพลิน ความสนุกสนานของเล่นของใช้และการเล่น เลือกคำในตรงนี้เดี๋ยวไปเติมข้อช่องว่างในข้อด้านล่างหรือข้อที่ 4 นั่นเองมาดูครับ สิ่งของต่างๆรอบตัวที่เรานำมาใช้ประโยชน์ ในการให้อะไรนะครับ แล้วก็เขียนมาคืออะไร และสิ่งของที่ใช้ประโยชน์อื่นๆนอกจากจุดๆๆและก็คืออะไรนะครับ เอาบทความอะไรลูกข้างบนตรงนี้นะครับ มาใส่ด้านล่างตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับ ทั้งหมดมีครูจะให้ดูอีกอย่างหนึ่งมีทั้งหมดข้อที่1นะครับ ที่จะต้องทำใส่สมุดข้อที่ 2 ข้อที่ 3 ข้อที่ 4 มีคำให้นำไปเติมนะครับ นี่ก็คือ อะไรลูก กิจกรรมที่นักเรียนจะต้องเขียนลงในสมุดนะคะ แล้วก็มาดูบทสรุปเขาบอกว่าสิ่งของที่ใช้ประโยชน์ในการให้นะครับ ก็คือความให้ความเพลิดเพลินสนุกสนานคือของเล่นและก็สิ่งของที่ใช้ประโยชน์อื่นๆ นอกจากของเล่นคือของใช้นั่นเองนะครับ นักเรียนคุณครูหวังว่านักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1นะครับ ก็มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของเล่นของใช้ และสามารถจำแนกบอกอันได้ว่าไหนคือของเล่นไหนคือของใช้และนำไปใช้ประโยชน์อย่างไรบ้างนะครับ วันนี้คุณครูก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ